<laughs> เอาไว้ดีป่าลุง
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี เอฟ ซี สุขุสุคน เอียงลอยเอาลังมาไว้บนนอน หึ
ขนม
ว่าจะก่อนว่าจะก่อนดิ
ขนม
อันคลิปนี้เขาก็สิมารีวิวพี่น้อง ผู้ใหญ่ใจดีซื้อของให้น้องมินนี่ อยู่ห้านลุง งบสามร้อยบาท ผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทย เพิ่นเอามามือก่อน แต่ว่ายังบ้านได้รีวิวพี่น้องเอ้ย เพิ่นซื้อของอยู่ห้านลุงให้หนูน้อย
ยำยำยำ
มูลค่าอยู่สามร้อยบาท มาเบิ่งน้ำกันว่าหนูน้อยเอาหยังแหน่ พี่ลอยเสียนมาพี่นี่ บ่ลังอีกแล้วนะ เออ
มาม่าสั่งหน่อย
มามาสั่งหน่อยอันนั้นแนวเอานะ มาโตมาแกะอยู่บนนอนเลย กลางเว้นบ่มีเวลาบ่
กับ สาหร่ายสีเขียวโอ้ย
ระวังหมดตึก
กับมาม่า มาม่ารส ต้มยำกุ้ง
แม่นบ่
แม่นะแหละ อันนี้ก็ต้มยำกุ้งใส่มาม่า เออก็แม่นละมาม่า
ใช่ ต้มยำกุ้ง
กับอีกห่อหนึ่ง
มาม่าลาวบ่ลอย
มาไทยแล้วว่า
คือมีตัวลาวจ้ะ
แล้วก็อีกอันหนึ่ง
ปลาสีห่อบ่เจ้าน่ะเอาเอง หึ
บอมีแต่สีได้มีอันนี้
ปลาต่อ ระวังหมดมาตึกเด้อ
นี่ยังวะ ดีโดเออวนวนใจแข็งกระแข็งแข็งดอก
เบิ่งให้แม่เบิ่งดู อีหยังเปิด
อืมมันเป็นวุ้น
เป็นวุ้นเป็นอันน่ะใส่แข็งกิน
ไม่ใช่ก็ได้ ปีโป้ชาวบาท
อ่าต้องกินปีโป้อีก
อันนี้ก็ชาวบาทมี
นี่นี่โด
เย็นเย็น เอามากัน
อืม
สี
โอ้
สีเหลืองแหละนะมันจะสีสองสี
โอ้
ยังบุบดอีกแล้วมา
ยังอยู่ปาดต่อเฮาว่าสิเอาสองห่อ บัดไปโรงเรียนเพราะว่าไปซื้อกิน อันมาม่าเขาเจ้าลวกให้แม่ค้าเขาจะมาขายในโรงเรียน
อันสุดท้าย เชียง
ปาดต่อ เบิดแหละ
เบิดละ
ไม่ใช่ อืม กินบัดนี้ ไม่ใช่คือบ่มีขนม
อยากสั่งอันนี้
กินแล้วแกะเอาเกียงลงนี่เอาขึ้นตั้ง โอเคเออเอาขึ้นตั้ง
คือบอก
อีโด อีโดหลอดใส่แข็ง เจลอุ่นเส้นแบบเจลโอ้สิขายของมา สร้างน้อยเจ้าสุดก่อนก็ยังอยู่บ่
นั่งแพ็คนึง มันจะมีบท
จากห่อเอามาม่านะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า เดี๋ยวเดี๋ยว สามไอ้หก
หกพอ อ่าเจ้าสามสิกิน
เจ้าวะ
<laughs> ไผบ่ได้กินน้ำดอกพี่น้องเอ้ย มีแต่เพิ่นกินคนเดียวเอามาสุดใดกะ แม่ก็กินน้ำอยู่เล็กน้อย
กินแต่มาม่ากัน
ส่วนน้อย หกห่อผมมานะ
กับปีโป้
แกกินได้ไหม
กินอะไร
ก่อนอื่นก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อ ทางผู้ใหญ่ใจดีทางกรุงเทพ ที่ซื้อขนมให้หนูน้อย งบสามร้อยบาท ซื้อหันลุง ขอให้อยู่ดีมีแห้งเฮงๆรวยๆขึ้นกว่าเก่าเด้อ ขอบคุณเพิ่นไม่ลอย
ฮะ ป้าเอา
จักแม่ก็บ่ฮู้
คุณยาย
แม่ก็บ่จัก <laughs> ฮู้แต่ว่าผู้ใหญ่ใจดีแม่ติงว่า
ป้า
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า นบน้ำลูก
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่ฝาก เงินมาซื้อขนมให้หนูหน่อยขอให้สุขภาพแข็งแรงด้วยจ้า
ที่สุด อืมกินได้ <laughs> ใส่เกลืออีกบ่กินกันเลย มันแซ่บสิ น้องเพิ่นก็กินแต่ใดไอ้มังกร
ฮะ
ไอ้มังกร แซ่อันสุดนอนอันเอลซ่าน่ะ <laughs>
รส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 ต้มยำกุ้ง
เมื่อก่อนไผจะซื้อให้ลอย หึ
อืม
งบเท่าไรก็เมื่อก่อน
อืมสามร้อย
แม่นบ่ อันมื้อจะได้อัน อิหยังก็
จางน้อยบอก
สร้างน้อยกับโอวัลตินนะ
จะสามร้อย
อืม หักยังอยู่พี่น้องเอ้ย อันยอมกิน บางเทื่อกับหมูมาเล่นน้ำแล้วก็ให้หมูกินน้ำ <laughs> ดีโดเพิ่นก็เอาแส่ส่งผิดไว้กิน โอ้โอซีน้อยเพิ่นก็ มิโดริ
มิโดริชา
เอามงกุฎมาใส่หัวมึงด้วยหาตัวนั้นมงกุฎไข่มุกนะ
ผมสาจะจบดีๆมันก็ลบแล้วเลย
นั่งลงซะก่อน <laughs> ฮ่าเต้า มงกุฎลุงกินหน่อยซื้อให้บ่ อืมปั่นเจ้ายิงเลยบ้านนี้ เอายังมาทางไหนไปยังเลย
นี่
<laughs>
นี่
ยายมันถึกเออ ลุงกี้ซื้ออัน ใส่หายมือวันเกิดนะใส่เค้กนำ
เจออยากกิน
ใส่แล้วมาม่านะ
น้ำทำใส่เจียว
ใส่อันกระตุ้น
จะยิง
ดึงนะที่อันผ่าปูอีลอยทางนะ
อ๋อ
ส่งก็โอ้ยเสียแต่ดึง
เลิกแงว
ทิ่มซะ <laughs> สุดนอนเพิ่น ยายมันเหี่ยเลยหมดตึกหัวเด้อ เขย่าอีกเขย่าก่อนกิน มีจักห่อทั้งเบิด สิบหรือสิบสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ด
อืม
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
โลหนึ่งพอดี ยอมกิน มื้อละห่อ
โอเคหมดแล้วค่ะ
เจ้าก็ถือไปโรงเรียนมันจังบ่ได้อัน มันจังบ่ได้ซื้อ เงินอัน ลุงผูกแขนให้มื้ออันวันเกิดเฮากะ
เดี๋ยวมูบะ
มาเบิ่งดูหมูหน่อยจ้ะนะ เพิ่นก็เอายอดหมู เด้
มัน
เพิ่นได้มาเทื่อละละสิบก็ยอดหมู
ชื่อมาจะใช่ ลืมละ
แล้วก็ แม่ก็ไปแลกให้อีกโอ้ไปปึกเลย
ไปโรงเรียน
<laughs> ไว้ไปซื้อโรงเรียน ปลาตัวหลายพันอะไร เท่าไรก็หกสิบพันเอาไปแลกให้ หกหมื่น เอากระเป๋าอีกแล้วมาใส่เด้อ พี่น้องมาฮอดนี่ก็สิได้เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้พี่น้องเอ้ย
แต่งเลย
คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายมารีวิว
กระเป๋าเป๋าแบรนด์เนมโอ้สมก็ไม่จะเลือกจังหน่อยถอดทิ้งเถอะ
ของ
<laughs> จะสั่ง
อืมแกะเป็นบ่วงเลยเลย
ปือไป
พบพอกันคลิปหน้าได้อพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณเบิร์ดสุขุทุกคน ที่เขามาติดตามและรับชมเฮงๆรวยๆกันสุขุสุขคนเด้อ กระเป๋าเพิ่นอันนั้นนะ
ไปใส่หน่อย
ใส่เงินกระเป๋าแม่นี่แหละซื้อมาแล้วก็เอาให้เพิ่น
ลง
ใส่เงินไว้ไปโรงเรียนเด้ แลบไว้นะหันแล้วก็จกเอามือละ สามพันกีบ
เอาไปแล้วค่ะ
พับไว้ลูก
นี่
อันนี้ของลุงเพิ่นเอาให้ เมื่อวันเกิดนั่น แสนหนึ่งพุ่นนะคะ
ฮะ ชั้นหนึ่งชั้นกิฟ
ด้วย แสนกีบ คันแสนบาทห้วยรวยแล้ว <laughs> เอาละพี่น้องสำนี้แหละสบายดี